อย่างทำทานนะเราไม่มีอะไรมากนะ เรามี เศษอาหารเราไปให้สัตว์กินอะไรก็ได้บุญแล้ว สมมติเรายากจนมากเราไม่มี ทำทาน ที่สำคัญอันหนึ่งการรู้จักให้อภัย โกรธใครเกลียดใครอะไร อภัยให้เขานี่ก็เป็นทานนะ แล้วงานทานที่สำคัญเรียกธรรมทาน ให้ธรรมะเป็นทานช่วยเหลือเกื้อกูล ให้คนอื่นเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูก ศีลเราตั้งรักใจรักษาไว้นะ ศีล มีคุณมีประโยชน์มาก ถ้าเราไม่รักษาศีล ก็เป็นมนุษย์ที่ไม่น่าไว้วางใจ เรารักษาศีลดีเครดิตเราดี พูดจาอะไรคนก็เชื่อถือ หลวงพ่อเคยเจอ คนคนหนึ่งนะ เขาเป็นคนที่ฉลาดมากเลย หาเงินเก่งอะไรเก่ง แต่เขาไม่มีศีล ชีวิตเขาก็รุ่มรุ่มดอนดอน อยู่กับใครไม่นานแล้วต้องหาทางโกงเขาอะไรเงี้ย ชีวิตก็ดิ้นไปเรื่อยๆไม่รู้ว่า อะไรมีคุณค่ากับชีวิตคิดว่าเงินเท่านั้นมีคุณค่ากับชีวิต ให้ชีวิตไม่มีความสุข นักการเมืองเห็นไหมเมืองไทยมีตัวอย่างนะ โกง โกงโกงมากๆเลย ไม่ได้มีความสุขนะ ติดคุกก็มีอะไรก็มี เพราะศีลนะสำคัญนะ ทำให้เรา มีความสุขมีสุคติ แล้วถ้าเรามีศีลนะสมาธิเราจะเกิดง่าย คนไม่มีศีลนะใจมันคอยคิดฟุ้งซ่าน อย่างคิดจะทำร้ายคนอื่นเราต้องคิดเยอะ จะทำยังไงดี ทำร้ายเขาโดยที่ไม่โดนจับนะตำรวจไม่รู้ จะขโมยเขาเนี่ย ก็ต้องคิดวางแผน จะไปเป็นชู้กับเขาก็ต้องวางแผนเดี๋ยวสามีเขายิงเอาอะไรเงี้ย จะพูดโกหกก็ต้องจำนะ ยกเว้นหน้าด้านจริงๆโกหกไปเรื่อยๆหลวงพ่อก็เคยเจอคนอย่างนี้ พูดอะไรมันฟังไม่ได้สักเรื่อง โกหกไปเรื่อยๆโกหกหน้าตายเฉยๆ พวกนี้ ปกติคนโกหกมันก็ต้องคิดใช่ไหม พูดกับคนหนึ่งไว้อย่างหนึ่งไปเจออีกคนหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่ง สองคนมาเจอกันนี่จะพูดยังไงอะไรคิดเยอะ คนกินเหล้าเมายาฟุ้งซ่าน ภาวนาไม่ขึ้น เนี่ยคนทุศีลคนไม่มีศีลจิตใจมันฟุ้งซ่านต้องคิดเยอะ ที่จะฆ่าเขาที่จะปล้นเขาที่จะเป็นชู้กับเขาที่จะหลอกลวงเขาอะไรต้องคิดทั้งนั้นเลย ในขณะที่คนมีศีลนะ อย่างคนมีใจเมตตา ไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำร้ายสัตว์อื่นไม่เห็นต้องคิดอะไรเยอะเลย คนซื่อสัตย์ไม่ได้ขโมยใครไม่ได้โกงใครไม่เห็นต้องคิดเยอะเลย คนซื่อสัตย์อยู่กับคู่ของตัวเองก็ไม่เห็นต้องคิดเยอะเลย เนี่ยเป็น เพราะฉะนั้นการที่เรามีศีลนะเราจะมีชีวิตที่เรียบง่ายสบายไม่ต้องคิดเยอะ ศีลสำคัญนะเกื้อกูล เราจะฝึกสมาธิมันจะฝึกง่าย แค่คิดถึงว่าเรารักษาศีลมาดีแล้วสมาธิก็เกิดแล้ว ใจเราสงบใจเราสบาย เรามีสมาธิก็ไปเจริญปัญญาได้ มีเวลาที่จะเรียนรู้ตัวเองไม่มีศีลไม่มีเวลาเรียนรู้ตัวเองอะ มัวแต่ คิด เบียดเบียนผู้อื่นนะ เนี่ยฆราวาสเราก็ต้องทำนะ มีทานมีศีล หัดภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน หลวงพ่อไหว้พระสวดมนต์วันละ5 ครั้งนะ พวกเราเอาให้ได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดี เวลาหลวงพ่อสวดมนต์นะใจ นี่ก็สงบทันทีที่นึกถึง คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์ นึกถึงใจมันก็เกิดสมาธิขึ้นทันที สวดมนต์เสร็จหลวงพ่อก็แผ่เมตตา แผ่ส่วนบุญแผ่เมตตา วันหนึ่งหลายครั้ง การที่เราแผ่เมตตาแผ่ส่วนบุญอะไรนะ มันเป็นบุญ อันใหม่นะเป็นบุญที่เพิ่มขึ้นของเรา ใจเราก็ร่มเย็นเป็นสุขมีสมาธิ ที่จริงแล้วครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน ท่านแผ่เมตตาแผ่ส่วนบุญเยอะนะวันวันหนึ่ง เหมือนกันทุกองค์แหละ หรือน่าจะทุกองค์เท่าที่ทราบ งั้นเวลา เรานึกถึงท่านนะ กระแสความเมตตากระแสของบุญไหลมาสู่ใจเรา กระแสที่ดี เข้ามาสู่จิตใจเรา